วัดโพอยู่แถวไหนแม่ อ๋ออยู่ข้างในเนี้ยเหรอ
เปล่าไอ้ก็ซุปเปอร์แมนป่ะ
ปั้นอะไรนะ
ปั้นอะไรอย่างเงี้ยแม่
ซูเปอร์แมนเหรอก็อาจจะใช่นะ แล้วหนู
เมื่อความหวังไปไม่เป็น ความตั้งใจจึงชะงัก จนกระทั่งวันหนึ่งความคึกคะนองของโอมเอง เช็คบิล การตามหาพ่อจึงยิ่งไกลเกินเอื้อม เมื่อราคาที่ต้องจ่ายให้กับบิลของความคึกคะนองไม่ใช่เงิน แต่เป็น 8 ปีหลังกำแพงสูง นักโทษน้ำตาตกกับปมเรื่องพ่อในแดนไร้เสรี หากเดาก็คงคิดว่าฟ้ารับฟัง เสียงความหวังจึงดังสะท้อนออกมาจนถึงอีเต้ยอีจัน แม้จะเสี่ยงถูกปฏิเสธด้วยสถานะ โอมเองก็ต้องทำใจกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ
ความหวังหลังกำแพงเคสนี้เป็นเคสของโอมนะที่โดน คดี
ชิงทรัพย์
ชิงทรัพย์นะครับ จะตามหาพ่อเนาะ เบื้องต้นเนี่ยน้องให้เบาะแสมาว่าพ่อเคยอยู่ที่สุพรรณบุรีใช่ปะ
ใช่แต่แถววัดวังว่า
ไปถามตรงข้ามวัดวังว่าจะเป็นบ้านเจ้านายเก่าของพ่อ
อ่าฮะ
ซึ่งพ่อเนี่ยเคยดูแลเจ้านายตอนป่วยด้วยเขาก็เลยจำข้อมูลของพ่อได้อะไรเงี้ยนะ
อืม
แล้วก็ข้อมูลเบื้องต้นของพ่อเนี่ย เขาบอกว่าเป็นคนอะไรนะอำเภอแม่สอดตำบลแม่ละมาด
จังหวัดตราด
จังหวัดตาก ไม่รู้ว่าตอนนี้จะอยู่ที่ตากหรืออยู่ที่สุพรรณอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนแล้วติดต่อเจ้านายอดีตได้ไหมอดีตเจ้านายได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มตรงที่บ้านเจ้านายเก่าตรงข้ามวัดวังว่าที่สุพรรณบุรีก่อนละกันนะครับ
สุพรรณ
ข้อมูลที่บอกพี่ก็คือคุณพ่อชื่อเล่นชื่อ
ครับ
ฮะ อะไรเงี้ยนะอ๋อ อายุประมาณเท่าไหร่
ตอนที่เขา ได้กับแม่ผมแล้ว แม่ผมท้องตอนนั้นเขาอายุ25 ปี ตอนที่เขาเลิกกันตอนนี้ผมอายุ27 ปี
51 52
52 ปีประมาณนี้
เป็นคนตากนะ
เป็นคนจังหวัดตาก
อำเภอแม่สอด
อำเภอแม่สอด
ตำบล
น่าจะไม่ละมาดครับ
แม่ละมาดรู้ได้ยังไงเนี่ย
ก็ถามนายจ้างครับเขาบอกมาแค่นี้
อ๋อนายจ้างชื่ออะไรนายจ้างอยู่ที่ไหน
นายจ้างผมไม่รู้จักชื่อแต่ผมรู้ว่าอยู่ตรงไหน
ตรงไหนอ่ะ
อยู่ตรงข้ามวัดวังว่าครับอำเภอศรีประจัน
ตรงข้ามวัด อำเภอศรีประจันสุพรรณบุรี
ครับ
พิกัดแรกของความหวังอีเต้ยอีจันเดินทางมายังวัดวังว่าอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อตามหาบ้านอดีตเจ้านายของพ่อโอมตามที่ได้ข้อมูลมา เราเริ่มต้นจากบ้านตรงข้ามเยื้องๆกับวัดนี่เลยละครับ
คนที่ทำปูนปั้นเสือ สัตว์ต่างๆอะไรเงี้ยมีไหมแถวเนี้ยเป็นประติมากรรมรูปสัตว์ เขาบอกว่ามันจะเป็นทางที่สามารถไปวัดโพได้อะมีวัดโพไหมแถวนี้ วัดโพอยู่แถวไหนแม่ อ๋ออยู่ข้างในเนี้ยเหรอ
ป่าไอ้พวกซุปเปอร์แมนป่ะ
ปั้นอะไรนะ
แบบรูปปั้นอะไรอย่างเงี้ยแม่
ซูเปอร์แมนเหรอก็อาจจะใช่นะ แล้วหนูต้องไปทางไหนอะแม่
เทินเมื่อกี้ ก็ไป
ไปทางวัดวังว่านู่นน่ะเหรอ
สอบถามข้อมูลจากชาวบ้านสักพักเบาะแสก็ดูเหมือนจะเข้าเขาแต่ก็ไม่เป๊ะ แต่การลงพื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างจะคนละเรื่องกับที่โอมให้ข้อมูลมาเลยละครับแต่ก็ไม่เสียหายหากจะเดินทางตามเส้นทางสลัวๆจากที่ชาวบ้านแนะนำนะครับค่อยไปลุ้นปาฏิหาริย์เอาข้างหน้า เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจันเอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจันหรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณาก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า